ดีครับ สวัสดีครับ เช้านี้พามายามหนูอีกแล้วครับ เอาเข้าตรงไหนวะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
นี่ดักตรงไหนนี่ เดี๋ยวหาก่อนพี่น้อง เจอแล้วพี่น้องนี่ พอได้ พอได้ เอ้า ดูกับต่อไป <coughs> เอ้า ไหนวะ ทางไหนวะ โอ้โห อันนี้หมดคืนเลยครับ ง้างหมดคืน มดก็ไม่ตอมด้วย กลับต่อไป เอ้า กัดจนขาดเลยดูสิ เดี๋ยวหาก่อน โอ้ ติด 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 นี่ โอ้โห ตัวมาช่วยดิท่าเนี่ย ตัวอื่นมาช่วยแน่ๆเลยเนี่ย โอเค เอา กลับต่อไป โอ้ย นี่ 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 ดักไว้ข้างบนนู้น 3-4 ครั้งนะตรงเนี้ย เอาจนได้ เอา กลับต่อไป หมดเลย ดู ดูมันทำ โอ้โห โอ้ พี่น้องเอ้ย เสียดาย กับเมื่อกี้ โดนลากมากินไส้ทะลักเลย ดูมันก็ไม่มีรอยหมานะ มันเป็นแมวหรือเป็นนก โอ้โห นี่ง้างทั้งคืน กับหาย แต่ไม่ดีด โอ้ เอา หมดละสี่ตัวแหละ โดนกินไปสักตัว หนูใหญ่สองตัว หนูน้อยตัวนึง น่าติดแต่ไม่ติดเลยนะ หมดละสิ มดแดงอ่ะ จริงๆเลย ตายแล้วพี่น้อง ดูในป่าท่วมหัวเนี่ย แล้วมาดักอยู่ใต้ต้นไม้ต้นนี้ด้วยนะ นกเค้าแมวมั้งกิน ต้องซุกไว้ในป่าลึกๆแหละแบบนี้ ไม่เก็บหรอกธง เดี๋ยวมาดักใหม่ ที่เดิมมันนี่แหละ ดักจุดเดิมนี่แหละ แต่เปลี่ยนที่เอา ตาย ตาย ตายแบบนี้ ไม่กินนะ ดักไปแล้วก็ทำแล้วยัดใส่ตู้เย็น ช่องฟิตไว้ รอน้องๆ กลับมาจากชลบุรี เออ เอา สวัสดีครับ สวัสดีครับ เช้านี้ก็แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ